สวัสดีครับ ผมแสบเองครับจากร้านนาฬิกาพิชวัตวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับนาฬิกา CASIO G-SHOCK GRAVITYMASTER โมเดลใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับกับนาฬิกาโมเดลนี้โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับจะใช้รหัสโมเดลคือ GRB สามร้อย หนึ่ง เอ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าเจ็ดหนึ่งเก้า เพื่อนๆสังเกตนะมันมีคำว่า B อยู่นั่นหมายความว่านาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ทำให้การตั้งค่าเนี่ยมันง่ายกว่านาฬิกา GRAVITYMASTER รุ่นเก่ามากๆนะครับส่วนขีด หนึ่ง เอ คือสีดำนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่มาด้วยกันทั้งหมดสามสีสีแรกได้แก่สีดำขาวสีนี้นะครับสีที่สองคือสีดำส้มสีที่สามคือสีดำฟ้านั่นเองนะครับทั้งสามสีนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากสีของแผงหน้าปัดเครื่องบินนั่นเองนะครับเมื่อพูดถึงแรงบันดาลใจของเครื่องบินเนี่ยต้องบอกว่านาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดทั้งตัวเรือนและก็สายการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินทั้งหมดเลยแต่มันจะเป็นเครื่องบินยุคใหม่ที่ไร้รอยต่อครับสังเกตได้จากตรงนี้ ในส่วนของการเชื่อมต่อระหว่างตัวเรือนและสายเนี่ยเขาทำออกมานะครับเหมือนกับจะเป็นนาฬิกาที่ตัวเรือนและสายเนี่ยไร้รอยต่อเลยเพื่อนๆดูสิเห็นไหมตรงนี้นะครับแล้วก็ความพิเศษของนาฬิการุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมดูได้ที่ผมศึกษาได้นะครับคือตรงนี้ครับถ้าเป็นนาฬิการุ่นเก่าๆนะครับมันจะใช้ระบบ spring bar แต่รุ่นนี้มันจะมีการขันสกรูไว้ทั้งบนและล่างทำให้สายของนาฬิการุ่นนี้มีความแบบ flexible มากกว่านะครับยืดหยุ่นมากกว่าแล้วก็มีความทนทานมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้มาดูที่ตัวเรือนกันต่อเห็นไหมตัวเรือนมันจะดูทรงพลังแล้วก็มีความสวยงามมากนะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยอ่าในส่วนของปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีบอกอันแถบบอกอันตรายของเครื่องบินนั่นเองนะครับนี่คือนี่คือแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเครื่องบินทั้งหมดนะครับคราวนี้เมื่อพูดถึงเครื่องบินหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าพี่ครับนาฬิกาสำหรับนักบินเนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างอันนี้ผมขอพูดของ G-SHOCK นะถ้าเป็นของ G-SHOCK ครับคุณสมบัติหลักๆจะมีสองอย่างข้อที่หนึ่งครับนาฬิกาของนักบินจะต้องเป็นนาฬิกาที่ดูเวลาได้ง่ายทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนดังนั้นนาฬิการุ่นนี้นะครับจึงมีการใช้เข็มสั้นเข็มยาวที่มีขนาดใหญ่เข็มวินาทีนะครับจะเป็นสีแดงปลายเป็นสีขาวทำให้เราสามารถดูในส่วนของวินาทีได้ง่ายพื้นหลังนะครับรวมถึงในส่วนของ marker หรือดัชนีบอกเวลาและตัวเลขเนี่ยนะครับจะต้องทำเป็นแบบสามมิติซึ่งมีความสูงความต่ำความกว้างนั่นเองนะครับมันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายแบบทั้งหมดเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับนาฬิการุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Lumibright ส่องแสงสว่างในตอนคืนบริเวณเข็มและก็ marker อีกด้วยเวลาปิดไฟจะเป็นแบบนี้ครับและในส่วนของไฟนะครับจะมีระบบ Super Illuminator ระบบไฟส่องสว่างอยู่นั่นเองอันนี้คือข้อที่หนึ่งดูเวลาได้ง่ายทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนข้อที่สองครับถ้าเป็นนาฬิกานักบินของ G-SHOCK จะต้องมีระบบนี้ครับ Triple G Resist นั่นเองนะครับหมายความว่านาฬิการุ่นนี้สามารถทนทานต่อแรงกระแทกได้มากถึงสามแบบแบบแรกครับคือสามารถทนทานต่อแรงกระแทกแบบที่สองคือสามารถทนทานต่อแรงสั่นแบบที่สามคือสามารถทนทานต่อแรง G ได้ G ย่อมาจากคำว่า gravity หรือที่มาของชื่อซีรีส์นี้คือ GRAVITYMASTER นั่นเองนะครับการทนทานต่อแรง G เนี่ยเขาจะมีการออกแบบเข็ม เข็มสั้นเข็มยาวเข็มวินาทีเนี่ยเป็นพิเศษให้มีความทนทานแม่นยำจนแรงโน้มถ่วงหรือแรง G เนี่ยไม่สามารถทำอันตรายได้นะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเวลาที่ผมใส่นาฬิกาไปยิงปืนถ้าไม่ใช่นาฬิกา G-SHOCK อันนี้ย้ำนะผมเคยใส่แล้วปรากฏว่าพอยิงปืนเสร็จปั๊บเข็มมันหลุดเลยแต่ถ้าเป็นนาฬิกา G-SHOCK เนี่ยพอมันทนต่อแรงกระแทกทนแต่แรงในส่วนของแรงสั่นทนต่อแรง G ได้เนี่ยเข็มมันไม่เคยหลุดตอนยิงปืนเลยนี่คือจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับคราวนี้นี่คือสรุปคือข้อที่หนึ่งดูเวลาได้ง่ายข้อที่สองคือสามารถทนทานต่อแรงสามประเภทได้นะครับคราวนี้มาดูวัสดุกันบ้างรุ่นนี้นะครับกระจกจะเป็นกระจกแบบ Neo Bright ในส่วนของขอบด้านข้างส่วนนี้ทั้งหมดนะครับจะใช้วงแหวนโลหะเสริมแรงด้วยระบบยูริเทนด้านล่างส่วนนี้นี่คือยูริเทนด้านล่างนะครับสีเทานะครับและในตัวเรือนของนาฬิการุ่นนี้ยังมีความพิเศษอีกอย่างนึงครับคือในตัวเรือนของนาฬิการุ่นนี้นะครับยังมีการใส่ระบบ carbon core guard structure หรือการใส่โครงสร้างตัวเรือนนะครับเป็นเรซินเสริมแกร่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันมีความทนทานแข็งแกร่งอย่างไรต้องให้ฟังว่าตัวของคาร์บอนไฟเบอร์นี่นะครับมันจะเล็กกว่าเส้นผมของเราสิบเท่านะครับแล้วก็มันสามารถต้านทานแรงดึงได้มากถึง สี่พันแปดร้อย กิโลกรัมและสามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่มีความเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นเมื่อมีการเสริมโครงสร้างที่เป็น carbon core guard structure เข้าไปจะทำให้นาฬิการุ่นนี้มีความทนทานแข็งแรงมากกว่า GRAVITYMASTER รุ่นเก่านะครับโอเคคราวนี้มาดูที่ตัวเรือนกันต่อในส่วนของกรอบตัวเรือนและสายเนี่ยจะทำมาจากเรซินชีวภาพทั้งหมดเรซินชีวภาพนะครับจะมีความทนทานแข็งแรงแต่ย่อยสลายได้ไวกว่าเรซินแบบเก่านี่คือที่มานั่นเองนะครับคราวนี้มาดูที่สายกันมันจะเขียนว่า Tough Solar Dual Time แล้วก็ Water Resistant ยี่สิบ บาร์นั่นหมายความว่านาฬิการุ่นนี้สามารถกันน้ำได้มากถึงสองร้อยเมตรนะครับกลับมาดูด้านบน Tough Solar นะครับตรงนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนาฬิการุ่นนี้มันสามารถรวบรวมพลังงานแสงรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นแสงไฟในขณะนี้แสงสปอตไลท์ในขณะนี้หรือแสงแดดแสงแดดนะครับไปชาร์จพลังงานให้กับตัวเก็บประจุของนาฬิกาตรงนี้ผมชอบมากทำไมเพราะนาฬิการุ่นนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองและปกติเนี่ยถ้าเป็น G-SHOCK ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้แบตเตอรี่มันจะหมดค่อนข้างไวครับแต่พอมีการชาร์จเข้าไปแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับการเติมพลังงานตลอดเวลาโอ้มันจะทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านาฬิกา GRAVITYMASTER รุ่นเก่านั่นเองเมื่อพูดถึงการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเขาแวะเข้าไปเรื่องการเชื่อมต่อนิดนึงรุ่นนี้จากการเอาจริงๆนะ จากการที่ผมเล่น GRAVITYMASTER รุ่นเก่าๆมาเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะตั้งค่าได้ยากมากนะครับทุกครั้งที่ผมตั้งค่าผมต้องมาดูคลิปของตัวเองทุกครั้งเลยแต่พอเป็นรุ่นนี้จากการลองเล่นการตั้งค่าด้วยมือก่อนนะมันตั้งค่าได้ง่ายแล้วถ้าผมตั้งค่าด้วยมือไม่ได้เนี่ยผมทำการเพียงแค่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเวลามันก็มันก็จะปรับไปเองโดยอัตโนมัติเฮ้ยตรงนี้มันง่ายมากเลยอ่ะมันทำให้คนใช้อย่างผมเข้าถึง GRAVITYMASTER ได้ง่ายกว่ารุ่นเก่ามากๆนะครับและนอกจากการตั้งเวลาได้ง่ายการอัปเดตเวลาที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำจากโทรศัพท์มือถือมันยังสามารถบันทึกแผนที่การบินได้แล้วก็สามารถที่จะใช้ระบบ Phone Finder ได้นั่นเองนะครับเพียงแค่กดปุ่มขวาล่างค้างไว้มันจะหาโทรศัพท์มือถือในประมาณเอ่อระยะประมาณสองเมตรใกล้ๆตัวเราเนี่ยให้โทรศัพท์มือถือของเราส่งเสียงดังขึ้นมาได้แบบนี้นี่ครับ เห็นไหมใช้งานได้ง่ายมากรุ่นใหม่นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ คราวนี้มาดูที่สายกันต่อนะครับนี่คือสายด้านบนนะครับแล้วก็สายด้านล่างอ่ากลับมาที่สายกันต่อ รุ่นนี้บอกเลยว่าโอ้โหใช้ฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ได้เยอะมากๆนะครับและ Overview มันจะเป็นแบบนี้ ต้องบอกนะครับว่าคลิปนี้ผมใช้สปอตไลท์ในการถ่ายดังนั้นเนี่ยมันอาจจะสว่างกว่าปกติสักเล็กน้อยนะครับอ่ะให้ดูมันจะเป็นแบบนี้เลย ผมเคยถามนักบินด้วยนะว่าทำไมพวกนักบินมืออาชีพเนี่ยทำไมเขาต้องใช้นาฬิกาที่แบบเป็นแบบเป็นเข็มอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นระเบียบของนักบินนะครับเพราะว่าถ้าใช้นาฬิกาที่เป็นแบบดิจิตอลเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนได้แต่ถ้าเป็นเข็มแบบนี้มันจะไม่ค่อยผิดเพี้ยนนั่นเองนะครับคราวนี้มาดูฝาหลังกันบ้างฝาหลังจะเป็น stainless steel ทั้งหมดสินค้าชิ้นนี้นะครับเป็นสินค้าของแท้จากบริษัท ซี เอ็ม จี นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยจะทำในประเทศญี่ปุ่นโอ้ให้ดูปุ่มให้ดูปุ่มนิดนึงผมเห็นปุ่มแล้วลืมไปรุ่นนี้นะครับปุ่มเนี่ยมันจะมาด้วยกันทั้งหมดสี่ปุ่มด้วยกันนะครับซ้ายบนซ้ายล่างขวาบนขวาล่างแล้วก็ตรงกลางนี้นะครับจะเป็นเม็ดมะยมที่เอาไว้ตั้งเวลานั่นเองต้องบอกนะครับเม็ดมะยมรุ่นนี้มันจะต้องไขออกมาก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมาหนึ่งจังหวะเพื่อตั้งเวลาไอตอนดึงเนี่ยนะครับอย่าดึงแรงจนเกินไปมันจะหลุดได้ผมเคยเจอคนหนึ่งที่เขาดึงแรงมากจนหลุดเลยนาฬิกาเสียเลยแล้วมันจะไม่เข้าไม่เข้าเคลื่อนเงื่อนไขการประกันนะครับเพราะว่าทำเสียด้วยตัวเองดังนั้นให้ดึงเบาๆนะครับขึ้นมาปรับเวลาแล้วก็พอปรับเวลาเสร็จให้กดลงไปจนสุดแล้วหมุนกลับที่เดิมนะครับถ้าไม่หมุนกลับที่เดิมความชื้นอาจจะเข้าเครื่องไปที่นาฬิกาได้นะครับโอเคคราวนี้มาดูฟังก์ชันของนาฬิกากันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆกดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้ง สังเกตเข็มด้านบนนะครับมันจะมีหน้าที่ในการบอกฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกาอย่างแรกที่เราเจอนะครับคือ เอส ที เอส ที คือ stopwatch ครับนาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้นะครับต่อมากดปุ่มซ้ายบนอีกหนึ่งครั้ง จะเข้าสู่ ที อาร์ หรือ timer การนับเวลาถอยหลังนะครับเข็มด้านล่างส่วนนี้จะทำหน้าที่เป็นการนับเวลาถอยหลังเพื่อนๆดู ตอนนี้ผมตั้งนับเวลาถอยหลังไว้ที่สิบวินาทีเห็นไหม ตัวตรงนี้เออสิบนาทีเห็นไหมครับเข็มยาวจะแทนด้วยหน่วยของนาทีเข็มสั้นจะแทนด้วยหน่วยของชั่วโมงด้านล่างนี้นะครับต่อมากดปุ่มซ้ายบนหนึ่งครั้ง มันจะเข้าสู่ alarm หรือการตั้งปลุกรุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้นะครับตอนนี้ผมตั้งปลุกไว้ที่เวลาประมาณหกนาฬิกาเห็นไหมนี่ครับการตั้งปลุกเนี่ยก็สามารถตั้งได้ง่ายเช่นกันสังเกตทางซ้ายมือตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้ที่มันหมุนไปเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะมีหน้าที่ในการบอกระดับพลังงานของนาฬิกาด้วยนะครับตรงนี้ นะครับถ้าเป็นสีเทาๆแบบนี้อ่ะมันกลับไปละถ้าเป็นสีเทาหมายถึงพลังงานน้อยถ้าเป็นสีเทากึ่งดำหมายถึงพลังงานปานกลางแต่ถ้าเป็นสีดำเลยนั่นคือพลังงานเต็มนั่นเองนะครับนี่คือการดูระบบพลังงานของนาฬิการุ่นนี้นะครับคราวนี้มาดูขนาดน้ำหนักและราคาของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างขนาดของนาฬิการุ่นนี้นะครับบอกเลยหน้าปัดมันค่อนข้างกว้างครับมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด มิลมันเหมือนจะกว้างนะแต่พอใส่ข้อมือจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเวลาใส่บนข้อมือมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะดูไม่ใหญ่เลยอะข้อมือของผมนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรใส่แล้วเอาจริงนะผมก็ผมว่ามันไม่ใหญ่ผมว่ามันไม่ใหญ่เพียงแค่มันกว้างขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่าหน้าปัดมันขนาดใหญ่นะครับก็เหมาะกับคนที่แขนขนาดกลางจนถึงคนที่แขนแขนขนาดใหญ่นะครับเอามาโอเคต่อมาคราวนี้มาดูความความลึกของกรอบกันบ้างความลึกของกรอบของนาฬิการุ่นนี้นะครับความลึกจากของกรอบจากบนลงล่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด มิลเท่านั้นเพราะว่าใช้โครงสร้างแบบคาร์บอนคอกาดมันทำให้บางลงนั่นเองและน้ำหนักครับพอเป็นคาร์บอนคอกาดน้ำหนักมันจะเบามากครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดกรัมเท่านั้นเองนะครับคราวนี้ราคากันบ้างราคานะครับในปัจจุบันเนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทถ้วนนะครับ แต่ราคาโปรโมชั่นหรือราคาลดแล้วเนี่ยจะอยู่ใน rate ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจนถึง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าราคานี้กับการประกอบแบบนี้แล้วก็ฟังก์ชันที่ใช้ง่ายแบบนี้สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ ผมว่าราคานี้คุ้มครับ น่าซื้อมากๆเลยสำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ และเจอกันคลิปไป คลิปถัดไปจะมีนาฬิกาแบบเด็ดๆ เอามาให้ดูอีกแน่นอนนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ